ซิตคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ ตอนบริการ Drive Thru Service
ฮัลโหลอีแม่ แม่เป็นจังไดข่อยคิดถึงแม่อีหลี แม่ แม่คิดถึงข่อยบ่จ๊ะ
เออเออคิดฮอดลูก
คิดฮอดหลาย
คิดฮอดบ่ข่อยก็คิดฮอดแม่คือกัน เอ้า
สบายดีบ่
สำบายดีครับ เอ้าแม่ แต่ว่าแม่อยู่ไสนี่บ่แม่นทุ่งนาแถวบ้านเฮาบ่แม่นบ่นี่ฮะอยู่ไส
อ๋อแม่มาทำธุระนะลูกที่สนามบินน้ำ
สนามบินน้ำบ่มา
แมน
ไม่เฮ็ดธุระบ่อ๋อแม่เอารางวัลมาขึ้นแม่นบ่รางวัลที่สองงวดที่แล้วแม่นบ่แม่
แมนแมนลุงสดแกว่างพอดีแกสิขับรถพาแม่มานำ
อ่า โอ้แม่เป็นคนใส่พูดพูดเพี้ยนๆนะนี่
นี่แม่ก็ใกล้จะเฮ็ดเสร็จแล้ว
จะกลับโคราชแล้วลูก
สิกลับโคราชบ่โอ้ยแม่แวะมาหาข่อยแน่ข่อยคิดถึงแม่อีหลีเด้นี่แม่
บ่เอาบ่เอา
ได้บ่ เอ้าเป็นหยังอ่ะ
เดี๋ยวเองสิมาไถเงินแม่อีกเดี๋ยวเองสิมาไถเงินแม่อีก
โอ้ยข่อยบ่ใส่เงินข่อยคิดถึงแม่อีหลีเด้นี่แม่
แม่สิจะเอาเงินเนี่ยไปไถควาย
เอา โอ้ยแม่เห็นควายสำคัญกว่าข่อยบ่ป้าดข่อยสิให้นะนี่แม่พี่ลาเต้
เฮ้ย
มามานี่เลยดูสิแม่ไม่ยอมมาหาฉันน่ะพี่ลาเต้ช่วยพูดหน่อยสิ
ล้อป้าแก้ว ป้าแก้วป้าแก้วสวัสดีจ้าวันนี้ป้าแก้วไม่ปิ้งไก่เหรอวันนี้ป้าแก้วไม่ปิ้งไก่เหรอ
โอ้ยมาเป็นแก้วนั่นคนละแก้วกัน
เอาเอาเอาคนละแก้วคนละแก้วป้าแก้วมามากรุงเทพเหรอจ้ามากินกาแฟที่ร้านก่อนนะจะได้มาหาเจ้ายกล้อด้วยยกล้อมันคิดถึง
บอบอบอเอาหรอกลูกป่าสิรีบกลับ
เดี๋ยวมืดค่ำก่อนว่างสายแล้วนะอุ้ยน้ำเวียน
โอ้แม่แม่
ป้าแก้ว
หัว
แม่แม่อย่าวางสายแม่คุยกันก่อนสิแม่ทำไมไม่คุยกันล่ะ
โอ้ย
โอ้แม่แม่วางหัววางสายไปแล้วเนาะ
โอ้ยคนหลายที่แล้วกัน แม่แม่ไม่มาหาฉันอ่ะ
โอ๊ย ยกล้อ อุ้ยไม่ต้องร้องไห้เป็นเด็กๆไม่ได้ยกล้อ มามามาฉันเก็บโทรศัพท์ให้มา
โอ้ยกล้อ ใจเย็นยกล้อยกล้อใจเย็นๆนะมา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 ขึ้นมานั่งตรงนี้ก่อนมา
พี่เบอร์ช่วยด้วยมานั่งก่อน
โอ้โห นั่ง นั่งลูกนั่ง นั่งใจเย็นๆก่อนลูกเออ
ยกล้อ นี่โตแล้วนะจะงองแงเป็นเด็กๆแบบนี้ไม่ได้นะ ยกล้อ พี่เบอร์
อะไรอ่ะ อุ้ย สวัสดีทุกคน โอ้ยอารมณ์ดีเหลือเกินวันนี้ลาเต้จ้าลาเต้วันนี้มันเป็นวันพิเศษของเสี่ยนะอยากจะกินอะไรที่พิเศษพิเศษหน่อยฉันขอ
ล้อไม่ต้องรอ
อ่าเปปปาริโคดาอิสกราอิซูมานอฟ coffee สักถ้วยหนึ่งมันเป็นวันพิเศษเลยอยากกินอะไรพิเศษพิเศษนะจ๊ะจัดให้
ครับครับ
ได้
ฉันจำชื่อได้ไหม
เสียรอแป๊บหนึ่งนะฉันน่ะกำลังสงสารเจ้ายกล้อมันยกยกยกล้อมันร้องไห้อยู่ดิฉันจะไปจัดให้เสียอิสบันเลเก้อะไรของเสียนะ
ได้ได้ได้ถ้าอย่างนั้น
อ๋อ
วัน นี้เฮ้ยไอ้เรียงเบอร์
ครับผม
ช่วยพาพาฉันนะไปที่สนามบินน้ำนิดนึงพอดีฉันถูกเก้าสิบสามใบเลขท้ายสองตัว
เสียเสียให้คนขับรถพาไปได้ไหมฉันไม่อยากจะทิ้งไอ้ยกล้อกับลาเต้ไว้ที่เนี่ยเขากำลังเศร้าอยู่อ่ะ
โอ้เหรอ
เออเออ
คือจริงๆก็เมื่อคืนเนี่ยรถอะฉันขายไปแล้วฉันแล้วฉันก็ไม่
ขายเมื่อคืนเลย
ขายเมื่อคืนเลย
ขายเมื่อคืน
แล้วฉันก็ขับรถไม่เป็นด้วย
เออถ้าอย่างนั้นฉันเรียกวินมอไซค์ให้ไหม
ขาไม่ถึง
โอ้ขาไม่ถึงอีกนี่ฉันฉันฉันกดแอปพลิเคชันแล้วก็เรียกรถมารับส่งเสียเอาป่ะ
เฮ้ย
เสีย
ร้องอะไรนักหนา
ร้องไห้อยู่เสียเสียก็รอก่อนสิเนี่ยน้องฉันร้องไห้จนน้ำตาหมดตัวแล้วเนี่ยเป็นโรคกระตกด้วย
นี่เรา เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเสียเสียมีวิธีให้ทำให้มันรู้สึกดีขึ้นไหมอะ
เอางี้ ฉันนะถ้าสามารถทำให้ไอ้ยกล้อเนี่ยไม่ร้องไห้ได้เงียบได้เนี่ยสัญญาก่อนว่าจะพาฉันไปที่สนามบินน้ำไปขึ้นรางวัล
ถ้าเสียทำได้นะฉันจะพาเสียเนี่ยนะครับไปที่สนามบินน้ำแล้วก็ไปใช้บริการ Drive Thru Service นั่งบนรถหล่อๆไม่ต้องลงแบบอากาศร้อนๆเย็นๆสบายๆก็ขึ้นเงินรางวัลได้แบบนี้ไง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive Thru Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบใบและแบบดิจิทัล และสลากการกุศล โดยเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาไม่หยุดพักเที่ยงสำหรับประชาชนที่ต้องการขอรับเงินรางวัลแบบ Drive Thru Service ต้องเตรียมบัตรประชาชนตัวจริง เลขบัญชีธนาคารและสลากใบที่ถูกรางวัล พร้อมระบุชื่อด้านหลังบนใบสลาก จากนั้นติดต่อที่ช่องบริการทั้ง ห้า ช่อง โดยเงินรางวัลจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเท่านั้น สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ จี แอล โอ Call Center โทร ศูนย์สอง ห้าสองแปด เก้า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  ค่ะ
ว้า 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 ไม่ได้ไม่ได้เอามาเอามาเอามา
เสีย
เอามาต้องจัดหนักซะแล้วต้องจัดหนักซะแล้วเฮ้ย
เสียไหม
เฮ้ย ตาแนว ว้าว
เสียเสียไม่ไม่ไหวแล้ว
อ่า
น่ากลัวน่ากลัว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ผมว่าไปอุ้มดีกว่าไปอุ้มอุ้มอุ้มแล้วโอ้
ใช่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 
อุ้มแล้วโอ้อุ้มแล้วโอ้อุ้มแล้วโอ้
ไม่ใช่ฉัน
คนละคนฝั่งนู้น
มานี่มานี่มานี่โอ้ยอ่าอุ้มอุ้มอุ้มอ่าอ่า โอ้ยเรื่องเยอะเหลือเกินฉันไปเองก็ได้
โอ้ยพี่บอทำไงอะเสียก็ น้อยใจไปอีกคนแล้วว่ะพี่เบอร์
เสีย เสียจะไปไหนอะ
เสีย
เสียจะทิ้งพวกเราแล้วเหรอเสีย
เสียกลับมาก่อน
แม่ไม่รักหนู
ฉันบอกเลยว่า ฉันไม่ง้อพวกแกหรอก ฉันไปเองก็ได้เว้ย ยังจะซ้อนอีกเหรอ
ติดตามชมซิตคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ที่มีสาระมาพร้อมความสนุกได้ใน การถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลครั้งต่อไป เปิดจอรอเลยนะคะ